สวัสดีค่ะ อ่า ยายจ๋าต้อง กราบขอบพระคุณทุกๆบ้านทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟที่มีให้ยายเด้อ ช่วงนี้เนาะ ตอนที่ยายจ๋าลงคลิปว่า อ่า ยายจ๋าพอบ่ได้อยู่บ้านเนาะ ยายจ๋ากลับสกลนครด่วนเพราะว่าแม่ป่วยแล้วก็เพิ่นก็ได้เสียชีวิตไป ยายจ๋าก็บ่มีเวลาตอบหรือว่ากลับไปหาพี่ๆเพื่อนๆเลยเนาะ อ่าก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มีให้ยายจ๋าเด้อช่วงนี้ก็ยังขาดขาดหายหายขาดขาดเขินๆเนาะเพื่อนๆ เพราะว่า หนึ่งสุขภาพพร้อมสุขภาพร่างกาย เนื่องจาก เนื่องจากว่า อ่า หลังจากที่ไปหาหาแม่เนาะกลับไปที่สกลนครก็ ตั้งแต่เฝ้าแล้วก็ตั้งแต่เพิ่นจากไปเนาะเพื่อนๆก็ อ่า ก็ทั้งคนไปก็ทั้งคนเป็นเนาะเพื่อนๆก็ เปลี่ยนแปลงหลายอย่างอย่างยายจ๋าก็แบบว่า อืมมันต่อเนื่องเนาะเพื่อนๆมันต่อเนื่องก็เฮ็ดให้สุขภาพร่างกายเฮาแย่พร้อมมานะค่ะเพื่อนๆก็ ก็ต้องยายจ๋าก็เอาคลิปนี้มาขอบพระคุณแล้วก็ขอโทษที่บ่ได้แวะเวียนไปหาพี่ๆเพื่อนๆหลายๆบ้านเนาะค่ะ อาจสิเบิ่งคลิปแต่ว่า อ่า บ่ได้ไปแบบนี้เนาะค่ะเพื่อนๆยายจ๋าต้องกราบ ขอโทษหลายๆเด้อลูกๆหลานๆที่ แวะเข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ยายจ๋าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ อ่าทั้งสุขภาพร่างกายทั้งจิตใจนะ ก็ยังบ่เข้าที่เข้าทางเพื่อนๆยังบ่เข้าที่เข้าทางเพราะว่า อ่า ของแบบนี้เนาะเพื่อนๆมันก็ ใช้เวลานะใช้เวลาทั้ง ทั้งใจแล้วก็กายเนาะเพื่อนๆแต่ก็ขอบคุณญาติพี่น้องที่มาช่วยงานแม่พร้อมแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆที่ ส่งกำลังใจมาให้ยายจ๋าพร้อมเนาะค่ะก็ถือว่าคลิปนี้ก็ ทั้งขอบคุณแล้วก็ ทั้งขอบคุณแล้วก็ขอโทษพี่ๆเพื่อนๆหลายๆเด้อที่ ยายจ๋าช่วงนี้ก็ บ่ค่อยได้ไปหาพี่ๆเพื่อนๆเนาะ ก็สิเบิ่งคลิปแต่ว่าก็สิบ่ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ได้ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะทั้งสุขภาพพร้อมนะคะเพื่อนๆแต่ยายจ๋าก็เบิ่งคลิปอยู่เด้อแต่ก็ บ่ได้ไปปกตินะเพื่อนๆไปแน่บ่ไปแน่แบบนี้เพราะว่าร่างกายยังบ่ครบสามสิบสองปานใด ขอบพระคุณมากมายเด้อครับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าลูกๆหลานๆที่มาเป็นกำลังใจแล้วก็มาเป็น เอฟ ซี ให้ทั้ง เรื่องที่ผ่านมางานแม่เนาะค่ะที่สกลนครกับพี่ๆน้องๆพี่ป้าน้าอาหลายๆบ้านก็ หลายๆส่วนเพิ่นก็ เป็นแรงเป็นกำลังใจลูกๆหลานๆเนาะค่ะเป็น แรงเป็นกำลังใจให้ยายจ๋า ผ่านพ้นเมื่อนั้นมาได้ด้วยดีเนาะค่ะเพื่อนๆก็ ยายจ๋าก็บ่มีหยังตอบแทนแล้วก็ อันคลิปนี้ มาบอกพี่ๆเพื่อนๆเนาะเพราะว่าพี่ๆเพื่อนๆอาจสิหลายบ้านก็สิเห็นว่าเฮ้ยยายจ๋าคือบ่ตอบหรือแวะเวียนมาหาพี่ๆเพื่อนๆแหน่ตอนนี้ยังบ่เต็มร้อยปานใดเด้อยายจ๋ายังบ่เต็มร้อยเนาะสุขภาพทั้งสุขภาพทั้ง จิตใจเนาะกะ อ่าแต่ก็แวะเวียนเบิ่งพี่ๆเพื่อนๆแค่ บ่ได้ไปเต็มร้อยปานใด สำหรับคลิปนี้ยายจ๋าต้องกราบขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เอฟ ซี แล้วก็พี่ป้าน้าอาทุกๆบ้านที่ อ่ามาซอยในงานของแม่เนาะให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าขอบพระคุณมากมายนะคะ